เห็ดอะไรไม่รู้ ปลูกไว้เหมือนเดิม ไม่เอาไป ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรทุกคน กลัวเป็นเห็ดพิษเนาะ ไม่เก็บดอกทุกคนเอ้ย อ่ะ ฝังไว้เหมือนเดิม เป็นเชื้อเห็ดต่อไปทุกคน ดอกตุมๆ ฝังไว้ เหมือนเดิม มาหาเห็ดก็ไม่ได้เห็ดกับเขาดอกทุกคน ไปจ้ะ กลับบ้าน กลับไปดูลุงเกี่ยวหญ้าอยู่ตรงนู้นไป ทุกคน ไปจ้ะทุกคน ป่าก็อุดมสมบูรณ์ดีแต่ไม่มีเห็ด มีเห็ดอะไรงอกก็ไม่รู้ ที่เองไม่รู้จักอ่ะทุกคน ไปทุกคน กลับไปดูลุงเกี่ยวหญ้าตรงนู้น ไม่รู้ลุงเกี่ยวใกล้เสร็จยัง มาหาส่องดูเห็ดก็ไม่ได้เห็ดกับเขาดอกทุกคนเอ้ย ดวง ไม่เป็นไรดอกเนาะ ถือว่าเดินออกกำลังกาย เดินขึ้นมอลงมอนี่แหละ ทุกคนดอกไม้ ช่วงนี้มันจะมีดอกไม้สีเหลืองๆเนี่ยทุกคน ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไรทุกคน มันไม่ใช่ดอกฟันสิงโต แต่ว่ามันก็สีเหลืองเนาะ กลีบมันจะ เนี่ย ดอกมันจะบางๆ ดอกฟันสิงโตมันจะหนาเนาะ กลีบดอกเขาจะมีหลายชั้น แต่นี่มันจะบางๆ ไม่รู้ชื่อดอกอะไร กำลังออกดอกเหลืองๆเต็มเลย ตามถนนก็เยอะๆ ดอกอะไรไม่รู้ ทุกคนดูจ้ะ สวยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป ถ่ายรูป สวยมาก วันนี้แดดดีดีทุกคน ตรงนั้นนะไม่ได้เดินเข้าไปดู เฮ้ย เสียงลุงโทรตามแหละทุกคน งั้นแค่นี้ก่อนเด้อจ้าทุกคน สวัสดีจ้าทุกคน เสียงลุงโทรตาม